สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำสื่อการสอนนะครับ สื่อที่ผมใช้ก็คือ นี่เลยกีตาร์โปร่งนะครับผม กีตาร์นี่ก็จะมี 3 ประเภทด้วยกันครับ ก็คือกีตาร์ที่ผมถือตรงนี้คือกีตาร์โปร่งครับผม แล้วก็มีกีตาร์คลาสสิกและกีตาร์ไฟฟ้านะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกีตาร์โปร่งครับผม กีตาร์โปร่งครับประกอบด้วยส่วนแรกเลยครับ นี่เรียกว่าหัวกีตาร์ครับผม สายนี่จะทำมาจากเหล็กครับ ต่อมานี่ก็เป็นตัวคอ นี่คือคอกีตาร์ครับ ต่อมาก็จะเป็น ตัว กีตาร์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เวลา ผมต้องการจะสอน คอร์ด C major ครับเบื้องต้น ครับคอร์ด C major นะครับ ก็เริ่มด้วยจากการ ใช้นิ้วชี้จับที่สาย 2 ช่องที่ 1 ครับ อย่างนี้ ต่อไปก็ใช้นิ้วกลางจับที่ สาย 4 ช่องที่ 2 ครับผม และใช้นิ้วนางจับไปที่ สาย 5 ช่องที่ 3 เสียงก็จะออกมา ประมาณนี้นะครับ ครับผมครับ หรือว่าจะเป็นการสอน การไล่สเกลโน้ตนะครับ โดเรมีฟาซอนลาทีโด ครับ เริ่มกันที่เสียงโดเรมีฟาซอนลาซีโดนะครับ ฟังอีกทีครับ ครับ วันนี้ก็ได้เรียนรู้กัน ได้รู้จักกับกีตาร์โปร่ง สื่อการสอนของผมไปได้เล็กน้อย ก็คงจะพอเข้าใจกันแล้วนะครับ ว่ากีตาร์โปร่งเนี่ย มีประโยชน์สำหรับ การเรียนการสอนอย่างไร สามารถเอาไปทำเป็นสื่อ ได้อย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะพบกันแค่นี้ครับ ขอลากันตรงนี้เลยครับ สวัสดีครับ